สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAVIFORCE THAILAND นะครับ วันนี้จะมารีวิวนาฬิกา NAVIFORCE THAILAND รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง NAVIFORCE THAILAND นะครับ ชื่อรุ่น NF เก้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่ สีทองนะครับ NF เก้าสองศูนย์ศูนย์ สีทองนะครับ อ่า เรามาดูในส่วนของดีไซน์รุ่นนี้กันก่อนนะครับผมก็ดีไซน์นะครับ หน้าปัดเนี่ยเป็นดีไซน์ออกมาเป็นสิสิบเหลี่ยมนะครับ ออกดีไซน์ออกมาเป็นสิบเหลี่ยมตรงกลางตรงกระจกก็ยังเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ มีขนาดนะครับ มีขนาด สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ สี่สิบห้ามิลลิเมตรหรือประมาณ สี่จุดห้า เซนนะครับ แล้วก็ความหนาของตัวเรือนเนี่ยนะครับ ความหนาตรงนี้นะครับ ความหนาเนี่ย สิบสองมิลลิเมตรนะครับก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง เซนเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ซึ่งถือว่าไม่หนามากนะครับ แล้วก็สายนะครับ สายนี่ครับ สายเนี่ยรอบเนี่ยนะครับ มีความยาวทั้งหมด ยี่สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ หรือ สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับเนี่ยนะฮะ แล้วก็ตัวสายนะครับ กว้างอยู่ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ หรือ สอง เซน นะครับ สองจุดสอง เซนนะครับ สายทำจากสแตนเลสนะครับ สายวัสดุของสายนี่เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนระบบล็อกสายเป็นแบบเข็มขัดแบบนี้นะครับ นี่ ล็อกสายเป็นแบบเข็มขัดแบบนี้ครับ นี่ครับ นะ นี่นะครับ แล้วก็ วัสดุตัวเรือนเนี่ยครับเป็นอลลอยนะครับ เนี่ยตัวเรือนเนี่ยเป็นอลลอยนะครับ ก็ เป็นโลหะผสมนะครับ แล้วก็ด้านหลังฝาหลังตรงนี้นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ ฝาหลังเป็นสแตนเลส อ่าเราให้ดูอย่างนี้นะครับเพานี่ ด้านหลังนี่เป็นสแตนเลส ฝาหลังเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวกระจก อ่า ตัวกระจก นี่นะครับ กระจก กระจกเป็นกระจก mineral glass นะครับ ก็กันรอยได้นะครับผม กันน้ำ สามสิบ เมตร อ่า ระบบของนาฬิกาตัวนี้ครับ เป็นระบบควอตซ์นะครับ เป็นระบบควอตซ์ก็คือเป็นระบบถ่านนะฮะ เป็นระบบถ่านแล้วก็ บอกวันที่กับเวลานะครับ ก็คือวันเวลาแล้วก็วันที่นะครับ การใช้งานนะครับ ก็เหมาะสมกับ ประเภทการเป็น เป็น เป็น business นะครับ ใส่ทำงาน ใส่ ออกงานหรือว่าใส่เที่ยวใส่อะไรเงี้ยได้นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับสำหรับการไปใส่ออกกำลังกาย ใส่อาบน้ำใส่ว่ายน้ำอะไรแบบนี้นะครับ ใส่เดินป่าอะไรแบบนี้ไม่แนะนำนะครับ ก็สำหรับราคาตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเปิดตัวมาไม่แรงนะครับ เพียง แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ โดยร้าน Modern Time และ NAVIFORCE THAILAND เท่านั้นนะครับสำหรับการรับประกันลูกค้าสำหรับการรับประกันนะครับ ให้สังเกตที่ฝาหลังครับจะมีสติกเกอร์ warranty อยู่นะครับ ให้สังเกตนะครับ ฝาหลังจะมีสติกเกอร์ warranty ดวงใหญ่ๆนี่นะครับ เห็นไหมครับ แปะอยู่ตรงนี้นะครับ เคลมประกันตามเงื่อนไขของร้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นาฬิการุ่น เอ็น เอฟ เก้าสองศูนย์ศูนย์ naviforce สีทองเรือนนี้นะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ SHOPEE หรือ LAZADA ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ หรือทัก Facebook Inbox ได้เลยครับ ทางเพจนาฬิกาแฟชั่น by Modern Time นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ